สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของลำโพง Sherman เอส บี สี่ สี่ บี นะจ๊ะและก็กับ aiyima S400 นะครับว่าต่างกันยังไงนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับก็มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยครับอ่ะแต่ถ้าคนที่ยังไม่ดูคลิปแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ สองตัวนี้เมื่อก่อนราคาเท่ากันนะครับตอนที่นี่ออกใหม่ๆอ่ะราคาเท่าตัวนี้นะจ๊ะแต่ เมื่อกาลเวลาผ่านไปนะครับสามปีกว่าๆเกือบสี่ปีนะครับ เนี่ยตัวเดียว ซื้อเนี่ยได้สองตัวกว่าๆนะครับ ก็คือตัวเนี้ยไอ้เนี่ยพอมันเทคโนโลยีนะครับตกรุ่นนะครับเขาก็มาลดราคานะครับก็นะครับตัวนี้ตัวเดียวซื้อนี้ได้สองตัวกว่าๆในปัจจุบันนะครับในเรื่องของกำลังวัตต์นะครับตัวนี้สิบห้าบวกสิบห้านะครับเป็นสามสิบวัตต์ตัวนี้นะครับยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นห้าสิบวัตต์กำลังวัตต์มากกว่ากันยี่สิบวัตต์นะครับในเรื่องดอกลำโพงนะจ๊ะก็จะได้นะครับดอกลำโพง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้เป็นแบบสามนิ้วแล้วก็หนึ่งนิ้วนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาฟังกันเลยเออใช่คราวก่อนนะครับที่ทำรีวิวไปมันมีความพลาดนิดนึงนะครับพอใช้ความดัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันน่ะเนื่องจากไอ้นี่ไงมันเป็นสิบห้านะครับกับห้าสิบมันก็ยังเทียบกันไม่ได้หรอกดังนั้นนะครับพี่ก็จะแบบว่าตัวนี้นะครับเปิดประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเปิดไอ้ตัวที่มันห้าสิบวัตต์อ่ะเปิดสักแปดสิบแล้วกันนะครับเสียงมันจะได้แบบเท่าๆกันหน่อยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะ จัดไปจ้าจัดไป
โย ทุกวันนี้ working hard กับแสงสีอยู่ในมหานครใจข้างในยิ่งล้างานก็หนักความสุขก็ยังปลอมกูยังคงพยายามจะหาเงินมาเพื่อเลี้ยงทั้งปากและท้องกูแค่อยากจะหนีปัญหาที่มันเข้ามาทั้งฝ่าและล้อม
ก็เพราะชีวิตมันยุ่งยากความจริงที่กองในใจยังไงก็ยังคงลุ่มล่ามในเมืองที่มองออกไปที่ใครต่อใครยังพุ่งพลาดทำได้แค่หวังให้คนเข้าใจและให้อภัยในกูบ้าง
ละครในจอเว้นหาขึ้นฉายยังต้องมีพักบทชีวิตกูโคตรตลกกูเหนื่อยแทบตายเพราะงานที่รัก
คำถามซ้ำๆเดิมๆยังซ้ำยังเติมยังวนมาทักความฝันหรือเงินหรือทองอะไรที่จริงอะไรที่ควรคำนำ
แล้วสรุปทั้งหมดไอ้สิ่งที่พูดอะไรที่ดี
กูยังไม่รู้อะไรจากคำตอบทั้งหมดที่มี
ภาระบนหลังที่หนักเวลาจะพักยังแทบไม่มี
ก่อนที่ไฟของกูจะดับทำความรู้จักการพักสักที
Just let me free.
อ่ะคราวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองนะครับกับ aiyima S สี่ร้อย นะจ๊ะในเรื่องของการเชื่อมนะครับ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า aiyima น่ะเขาเป็นตัวใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ได้เวอร์ชันรุ่นใหม่นะครับเป็นบลูทูธนะครับเป็นรุ่น ห้าจุดสาม นะจ๊ะแล้วก็สิ่งที่มันเหมือนกันอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการเชื่อมแบบ อาร์ ซี เอ นะครับมี อาร์ ซี เอ เหมือนกันนะจ๊ะมี Optical เหมือนกันนะจ๊ะและก็มี ยู เอส บี เหมือนกันนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับจัดมาเลยจ้า
โย ทุกวันนี้ working hard กับแสงสีอยู่ในมหานครใจข้างในยิ่งล้างานก็หนักความสุขก็ยังปลอมกูยังคงพยายามจะหาเงินมาเพื่อเลี้ยงทั้งปากและท้องกูแค่อยากจะหนีปัญหาที่มันเข้ามาทั้งฝ่าและล้อม
ก็เพราะชีวิตมันยุ่งยาก ความจริงที่กองในใจยังไงก็ยังคงลุ่มล่าม ในเมืองที่มองออกไปที่ใครต่อใครยังพุ่งพลาดทำได้แค่หวังให้คนเข้าใจและให้อภัยในกูบ้าง
ละครในจอเว้นหาขึ้นฉายยังต้องมีพักบทชีวิตกูโคตรตลกกูเหนื่อยแทบตายเพราะงานที่รัก
คำถามซ้ำๆเดิมๆยังซ้ำยังเติมยังวนมาทักความฝันหรือเงินหรือทองอะไรที่จริงอะไรที่ควรคำนำ
แล้วสรุปทั้งหมดไอ้สิ่งที่พูดอะไรที่ดี
กูยังไม่รู้อะไรจากคำตอบทั้งหมดที่มี
ภาระบนหลังที่หนักเวลาจะพักยังแทบไม่มี
ก่อนที่ไฟของกูจะดับทำความรู้จักการพักสักที
Just let me free.
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของลำโพงทั้งสองตัวนะครับคือว่าถ้าเกิดเปิดด้วยความดังที่เท่ากันเนี่ยไอ้ตัวนี้มันดังลั่นกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าห้าสิบวัตต์กับสามสิบวัตต์ยังไงก็ห้าสิบวัตต์ก็จะดังกว่าแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยเพื่อให้เห็นแบบรายละเอียดที่ชัดเจนไงเพื่อก็จะเปิดว่าเฮ้ยที่ความดังเท่ากันนะครับก็คือว่าไอ้เนี่ยถ้าเกิดไอ้นี่นะครับ เจ็ดสิบไอ้นี่ก็ต้องต้องเปิดแปดสิบนะครับอันนี้พยายามพยายามให้แบบความดังเท่ากันให้เห็นแบบเฮ้ยความแตกต่างที่ชัดเจนครับโอเคครับเดี๋ยวกันรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเออใครสนใจลำโพงเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านอยู่ข้างล่างนะครับผมโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ